วันนี้พี่ก้อและน้องเดียนะครับจะพาไปเลาะกันที่น้ำตกนาคราชนะครับ ซึ่งอยู่อำเภอน้ำหนาวนะครับ อันนี้เราขับรถมาจากขอนแก่นเลยนะครับ แล้วก็พอทางที่ตรงไปนี้จะไปทางเพชรบูรณ์เนาะเราจะเลี้ยวขวานะครับ ไม่ใช่ไปทางอุทยานเนาะเราจะไปอำเภอน้ำหนาวกันนะครับ
ว้าวทำไมเมฆใหญ่จังเลย อันนั้นภูอะไรล่ะ
ภูเขา
ขึ้นไปได้ไหม
ไม่ได้หรอก เอ้ยสวยแบบญี่ปุ่นเลย
เออเคลียร์ดีจังวันนี้ฟ้าเคลียร์มากเลย ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำหนาวแล้วนะคะ ในเวลา 9:50 ก็ประมาณ 10 โมงแล้วนะ วันนี้ฟ้าเปิดมาก เปิดต้อนรับพี่ก้อนหรือเปล่า
แน่นอน
ฮะโอเค ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะตรงไหนนะ น้ำตกนาคราชนะ ต้องไปทางนี้เหรอ
ต้องไปทางนี้ครับ
เราจะเดินลงไปน้ำตก จุดที่เขาบอกว่ามันจะลงไปได้แล้วเราจะไปดูว่ามันจะลงไปได้จริงหรือเปล่า ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค
โอ้ตรงนี้สวยจังถ่ายรูปก่อน
นี่จะเจอเจ้าแม่ธรณี จุดสังเกต อู้ข้างล่างร่มรื่นมากเลย เธอถือกล้องดีกว่า แล้วเราจะเดิน
และแล้วนะครับ เราก็ถึงน้ำตกนาคราช นี่ไงพญานาค ใช่ที่ไหนเธอ
เหมือนเราจะไปเดินตรงข้างล่างได้นะ เดินได้ไหม
เดินได้แต่ไม่ต้องเดินหรอก
เอา
เขา
เขาอะไร
ให้เขามาก่อน ไม่เหมือนจะใช่แต่ก็ไม่ใช่นะครับ
ใช่อะไร
น้ำตกนาคราช
เอา
อันนี้ เป็นน้ำตกที่ทางวัดสร้างขึ้นมา ตรงนี้ก็มีนะเนี่ย ทานว่าตรงนี้สวยจัง โอเค ไปกันต่อ ให้น้องเดียนเดินนำไปก่อน โอ้ วิวตรงนี้เท่มาก
มันต้องเดินไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ มีช่องเขาตรงนี้ด้วย เท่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  แต่ว่า
อยากถ่ายรูปตรงนี้จัง
เดี๋ยวเราไปดูวิวกันเต็มๆนะฮะ
เธอ
เราเดิน ฮะ
ตรงนี้น่าถ่ายรูปไหม
เดี๋ยวตรงนี้จอดถ่ายรูปให้น้องเดีย นี่จะเป็น โครงสร้าง ที่เขา สร้างไว้นะฮะเพื่อจะทำสกายวอล์ก แต่ว่า ปรากฏว่าประเมินแล้วไม่ผ่าน ก็เลยไม่ได้ทำแล้วนะครับสกายวอล์ก ก็เลย จะเหลือเป็นโครงสร้างทิ้ง ทิ้งไว้แบบนี้นะก็น่าเสียดายอยู่
มันมีที่พักจริงๆด้วยฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะให้ดู นี่นะตัวสกายวอล์กก็คือจะยื่นออกจากหน้าผา ไม่เยอะนะครับ แต่ก็เสียวอยู่นะ ใช่ไหม ก็เป็นแต่เสียวอยู่ป่ะ
อืมมันเสียวเห็นข้างล่างเลย
นี่นะ เหมือนกับว่าที่ไม่ผ่านเพราะว่าเขาบอกว่า ตรงชั้นหินตรงนี้อาจรับน้ำหนักไม่ดี ชั้นหินช่วงนี้นะฮะ
อืม
ก็เลยนั่นแหละ ไม่ผ่าน แต่ก็เสียดายสกายวอล์ก เดี๋ยวมาดูเวิร์กที่สกายวอล์ก จะเห็นกันนะ เราเดิน ขึ้นมานิดหนึ่ง แล้วก็จะพบกับเวิร์กนี้นะฮะ
ว้า
วุ้ม
ว
ชูวุม ยังไงเวิร์กคันนี้ตรงนี้เขาเรียกแกรนด์แคนยอนน้ำหนาวโอ้ยตรงนั้นมีน้ำตกด้วย
น้ำตกที่มันตกลงมาที่เขาเห็น
อ๋อ นะ เห็นไหมเห็นน้ำตกไหม
อยากถ่ายรูปตรงนี้อ่ะ ต้องถ่ายยังไงวะ เธอต้องขึ้นไปยืนข้างบนนั้นแล้วก็ถ่ายเราลงมา
ได้ แต่ถ้าสกายวอล์กเนี่ยเนาะมันจะเสียวมากเลยเนาะเห็น มันจะแบบว่าเห็นเป็นเวิ้งวุ้ง เฮ้ย เสียวไหม ยิว แล้วตกลงไป โอเค
ไปกันต่อ
อ้าวไม่ถ่ายรูปเหรอ่ะ
ฮะ
ไม่ถ่ายรูปเหรอ
เธอต้องเดินขึ้นไปก่อนเหรอถ้างั้น
ได้เดี๋ยวถ่ายรูปให้น้องเดียร์ไปแล้ว ตรงนี้เราก็
ว้าว
ขึ้นมาถึงด้านบน
อันซีนน้ำหนาว
เดี๋ยว จะเห็นน้องเดีย ชื่นชมกับวิวอยู่นะครับ สวยมากเลยเนาะ ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับแคนยอนที่มีวิวน้ำตกแบบนี้นะแบบ สวยงามอลังการ
ถ้าน้ำเยอะกว่านี้จะสวยแค่ไหน
โอเค กลับกันได้
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละ
จุดพีคของเราไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ
นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเดินลงจากภูเขาลูกนี้ลงไปข้างล่างเลยนะครับ ซึ่งทางมันก็คือทางต่อไปจากตรงนี้นั่นเอง ซึ่งเราจะสู้ไหม
สู้
น้องเดียบอกน้องเดียสู้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินมาต่อเราจะมาดูทางลงกัน เดี๋ยวอาจจะไม่ได้ถ่ายกล้อง DJI ตลอดเพราะว่าอาจจะต้องเก็บโอ้โหเนี่ยโอ้โหเนี่ยโอ้โหเนี่ยไงแล้ว หนึ่งช็อตนะครับของการลื่น
ลื่นแล้วล่าสุด
ดูทางดูความชันในการลงไป มันชันมากๆเลยนะครับ ไม่อยากคิดถึงตอนขึ้นเลย แต่มาแล้วยังไงเราก็ต้องไป เราว่าเราถืออย่างนี้ได้
Let's go.
โอเคไปกัน มือข้างหนึ่งเราจับ
เนี่ยจะเอา
โอเค ไป ตอน ลงนี่ไม่เท่าไหร่นะ แต่ตอนขึ้นนี่สิจะทำยังไง <laughs> วู้หมดแล้วนะครับขั้นบันได
อ้าวแล้วลงยังไง
ตะลูดไปนะ
สไลเดอร์ป่ะ
ต่อจากนี้เป็นดินแล้วน้องน้องระวังลื่นนะ เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ อึ๊บ โอ้โห นี่คือผมใส่รองเท้าแบบ รองเท้าแบบ
ดูจากรอยแล้วมีแต่คนลื่นนะเนี่ย
มีคนลงไปเอ้ยมีคนขึ้นมาแล้ว ถามเขาพอดี
ว่ามันลงไปได้ไหม
เดี๋ยว ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวนะ ขอปิดแป๊บ
จากที่สอบถามข้อมูลแล้ว
เมื่อกี้สอบถามข้อมูลพี่ๆที่เขาลงไปก่อนหน้าเรานะครับ บอกว่า ทางที่เรากำลังลงอยู่ตอนนี้แค่ 10% นะครับผม อีก 90% แม่งชันแบบนี้แหละ <laughs> ซึ่งแบบทางก็ โอ้ my gosh ทั้งชันทั้งมีสิ่งกีดขวางนะ ฝนเพิ่งตกด้วย ไปเรา
ต้องใช้พลังเยอะหน่อยนะ ใครจะมา
ใช่
โหดกว่าไปภูกระดึงบอกเลย จากประสบการณ์
น้องเดียบอกว่าโหดกว่าภูกระดึง เอา
แต่ว่ารองเท้าตอนนี้คือแบบ
เป็นไงบ้าง
ดีกว่าตอนไปขึ้นภูกระดึงเยอะ
โอเค
มันแบบ มันไม่ทิ่มหน้า
อืม
หัวนิ้วโป้งอ่ะ เพราะว่ามันขาดไปเรียบ
อืม <sighs> ไปกันต่อ เออ ชิบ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  โอ
เดี๋ยวเราเก็บหมวกก่อนดีกว่าจะกลัวหมวกหล่น
้ เออ ทางตรงนี้แบบว่า ไม่น่าจะถือ DJI ได้ โอ้โห ต้องค่อยๆเลยนะครับ โอเค เหมือนกับว่าถ้าเราหลุดลงไปนี่ก็คือเราก็กลิ้งเลยนะฮะ นี่ก็คือหน้าผาไม่มีอะไรกั้นเลยนะ
ว้าย น่ากลัวจัง
โอเค เดี๋ยวเราขอเก็บ DJI แป๊บนะครับ หลังจากเราลอดหินชืบมาแล้ว ตอนแรก พี่ก็เดิน เลยเกือบตกหน้าผาแล้วนะ ไม่มีอะไรเลยนะ จริงๆมันต้องแบบเลี้ยวหักศอกหน่อยนะครับ แล้วก็จะมาเจอกับ เชือก แล้วก็ทางลง
คือเราว่าเอาไม้เสียบข้างหน้าให้เขาหน่อยไหม ว่ามันเป็นทางแบบ
อ่ะ
ก็เห็นมา
น้องเดียผู้บุกเบิกเส้นทาง ก็คือตอนแรกเกือบลงไปแล้วเนี่ย <laughs> น้องเดียเสียบไม้ไว้นะครับ ถ้าใครเห็นไม้แบบนี้ก็แสดงว่าไปต่อไม่ได้แล้วนะฮะ <laughs> โอเค ก็คือ ถ้าไปนี่ก็คือ ล่วงนะครับล่วง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะปีนบันไดอันนี้ลงกัน ใครจะปีนก่อน เดี๋ยวเราจะ พาไปดู ความยากลำบาก ในการลงไป โอ้ my gosh โอ้ โอ้ น้องเดียสู้สู้โอ้ติดติดติด น้องเดียสู้สู้
ตรงนี้มี
น้องเดียสู้สู้โอเค เดี๋ยวเรา
แต่ว่าบันไดค่อนข้างแข็งแรง
อ๋อโอเค เดี๋ยวเราลงไปก่อน เก็บกล้องแป๊บ หลังจากที่เราลงมาแล้วนะฮะ <laughs> เราก็จะมาเจอเชือกนะครับ เชือกที่จะพาเราลงไปนะ ลงไปตามทางอันสุดจะชันนะครับ เราจะมีเชือกในการโรยตัวลงไป โอเค เดี๋ยวเราลงไปตรุดๆกันต่อ มาแล้วมาแล้ว ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวให้ดูวิวด้านนี้ดีกว่า เราบอกว้าวลงมาจากหน้าผาสูงชันนะฮะ แล้วก็ <laughs> เหมือนเดิมนะ ยังมีเชือกคอยนำทางเราอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเห็นน้ำตกแล้วนะครับ นี่น้ำตกนะ <sighs> เห็นแล้วก็ชื่นใจ ใช่ไหมครับ ดูความสภาพ
โอ้ my god อยากเล่นน้ำจัง
โอ้ตรงนี้ลื่นละ ตรงนี้ต้องปล่อยนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูหน้าผากันแบบใกล้ๆดีกว่า ว้าวนะ ขึ้นไป โอ้สูงชันมาก
ไปไป
<laughs> โอเค เดินทางกันต่ออู้เหงื่อท่วมละโอเคครับ ตอนนี้เราเดินลงมา โอ้ยเธอระวังก้อนหินร่วงลงไป <laughs> ถึงนะครับน้ำตกแล้วนะครับโอ้สวยงามมากเลย เรา <laughs> น้องเดียถึงกับต้องนั่งลงไปนะครับ ทางมันชันมากนะครับ นี่เราก็ต้องจับเชือกอยู่แล้วก็ถ่ายไปนะแต่ก็สวยจริงนะครับโอเค เอาไงจะอยู่ตรงนั้นเหรอ จะถ่ายรูปหรือว่าอะไร โอเค <laughs> เดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปให้น้องเดียกันนะครับ ตอนนี้เราก็มานั่งพักที่หน้าน้ำตกนะฮะ ไม่ใช่อะไร รอน้องเดียลงมานะครับ <laughs> ดูความสูงชันของมันนะแต่สวยมากเลย เดี๋ยวมาดูซิว่าน้องเดียถึงไหนแล้ว ดึง <laughs> ไม่ เหมือนจะไม่สามารถลงมาได้ สู้ๆ ตะลุดลงมาเลย <laughs> น้องเดียไม่กล้าลงมา โอเค อุ้ยอุ้ยก้อนหินเราไปก่อนนะเราไปก่อนนะ ไม่ปลอดภัยอยู่ตรงเนี้ย โอเคครับแล้วเราก็อยู่กันที่ใต้น้ำตก นาคราชแล้วนะฮะ <laughs> น้องเดียคุยกับ พี่ๆเขาอยู่นะ เรามาดู ตรงน้ำตกกันเลย
ได้ยัง
เป็นไงบ้างครับลงมาถึงน้ำตกนาคราชแล้ว
เย็นบอกเลย คุ้มค่าไหม
นี่นะครับดู
คุ้มค่า
อะไรนะ
คุ้มค่า
อ๋อคุ้มค่าชูมือชูไม้ชูมือ เดี๋ยวถ่ายขึ้นไปข้างบนแล้ว
เราอยากได้ช็อตแบบว่า ถ่ายผ่านอ๋อเธอไปถ่ายแล้วใช่ไหม
อยากเล่นน้ำ อ้าว น้องเดียไม่เปิดไมค์ น้องเดียบอกว่าจะเดินลงไปก่อนนะฮะ เราจะเดินตามลำธารนี้ไปนะครับ เชิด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 ลงไปสู่ น้ำตกอีกที่หนึ่งนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง เดียก็ นั่งพักนะครับกับลำธาร แล้วก็ไม่เปิดไมค์อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินต่อกันไปนะครับ ไปทางนู้นเนาะ ยังไม่ถึงน้ำตกนะฮะ
ขอมือหน่อย ลุกไม่ได้ อ้าว
โอเคไปกันต่อ เราจะเดินไปแล้วนะครับรองเท้าที่อุตส่าห์แห้งมาตั้งนานจุ่มน้ำเรียบร้อยแล้ว โอ้น้ำโคตรเย็น แล้วแต่ Come on มาเลย หลังจากหาทางเดินไปอยู่นานนะครับ ให้เราเดินถัดจากน้ำตกนาคราชมานะครับ เราจะไปน้ำตกตาดหมอกกันเนาะ แต่ว่าเนี่ยเราจะมาเจอชั้นทางหินที่เป็นน้ำแบบนี้นะครับ และตอนแรกคือหาทางไปไม่เจอ นึกว่าจะกระโดดลงไปแล้วนะ แต่ว่ากระโดดไปไม่ได้ อ้อมขึ้นไปทางป่าทางนั้นก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็สุดแล้ว สุดก็เป็นน้ำตกที่ไหลลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าลืมมองขึ้นมานะฮะ เราจะเจอทางเนาะ เราจะเดินตัดน้ำตกก็ขึ้นไปต่อนะครับ เพราะมันจะมีเชือกอยู่ <sighs> โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อ อันนั้นทำอะไรก็ไม่รู้ คุณน้องเดียเปิดไมค์อยู่ด้วย ทำอะไรครับ พูดสิ
ถ่ายวิดีโอ
โอเค ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ
2,000 years later.
ก็หลังจากที่เราลงมาตุลุดตุลุดนะครับ เหมือนตอนที่น้องเดียกำลังลงมาอยู่นี่นะ เราก็มาถึงแล้วนะครับ น้ำตกตาดหมอก ชวง <laughs> โอเค เดี๋ยวนะ โอ้ ตรงนี้ระวังไม้ไผ่ ฮึบ น้ำตกแบบว่าหินเป็นชั้นๆนะครับ แล้วเราก็ <sighs> มาเจอกับธรรมชาติที่สวยงาม เดี๋ยวน้ำใสน่าเล่นจัง เดินไป โอเคครับ แล้วเราก็มาจนถึง อันนี้เป็นน้ำตกตาดหมอกเนาะ จะเห็นว่าแบบมันมีชั้นสลับซับซ้อนนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะ แต่เราคงจะไม่เดินต่อไปแล้วนะครับ เราจะอยู่กันแถวนี้นะครับ เพราะว่า <laughs> เหนื่อยมากนะครับ กว่าจะเดินมาถึงจุดนี้นะครับ แล้วก็ทางมันแบบค่อนข้างไกลนะ แล้วเราก็อยู่กับน้ำตกแล้วนะครับ และน้องเดียก็ไม่เดินตามเรามาแล้วนะ อยู่ตรงนู้นเลยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราต้องกลับขึ้นไปกันอีกนะครับไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือน้ำตกตาดหมอกนั่นเองนะครับเหนื่อยมากแต่ก็เย็นชุ่มฉ่ำดีนะครับ พอมาถึงตรงน้ำตกแล้ว
2,000 years later.
ก็ใครจะมาก็เตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมนะครับ ประมาณนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับ ปิดท้ายกันด้วยวิวสวยๆนะครับ ที่ผาคิงคองอำเภอน้ำหนาวนะครับ เป็นวิวยามเย็นเนาะ แล้วก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe Channel WORAJEERA พาเลาะไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะพาไปเลาะกันที่ไหนอีก แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ